น้องปลาเก็บเห็ดอยู่แม่ โอ้ย
สวัสดีค่ะ เจอกับยายตาพาทำพาเลาะอีกแล้วค่ะ มาพี่น้องค่ะ ไปเก็บเห็ดเหลืองอีกค่ะ ไปเก็บเห็ดเหลืองต่อเนาะค่ะเนาะย่างเข้าไปได้ป่าเลิกอยู่ค่ะ
เมื่อยย้อนย่าง
<laughs> เมื่อยย้อนย่าง เดี๋ยวกันไปพ้อหม่องหลายๆมันก็สิบ่เมื่อยเลยล่ะเนาะพี่น้องค่ะปะค่ะคันเห็นเห็ดสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ดอกใหญ่ๆเอามีดนะลูกอะมีด
เฮ็ดไม่เป็นอ่ะ
โอ้ยมันดอกน้อยคันดอกน้อยอย่าเอานี่นี่นี่ลงมาเอาจังสินี่นี่นี่คนที่พอดีนี่คอยง่ายเอาขาจังสิสั้นเกามีดนั่นคุณน่ะปลานี่ทั้งหลังน้องปลานี่แมนหมดให้เหยียบเลยลูก
เหยียบไปแล้วได้นะ
ตุลุยตุลุย
ตาเห็ด
ไม่แมนหมดตัวนี้
Oh my god.
แมนหมดตัวนี้แมนหมดตัวนี้ข้างในข้างในนี่นี่นี่ข้างใต้ตาหน้าผานี่
มันเหยียบมาแล้วบ่คะบ่ค่ะ
เอา
หน้าเบิ่งแม่เขาจะได้
นี่หยานี่มีหลายอยู่นี่
แต่ใหญ่อยู่ได้นี่
เออพากันหาโลดเด้อตรงไปเรื่อยๆเลยบ่แม่จ้าตรงไปคันคือสิเลี้ยวใส่บอกพี่ยาส่งข้อความมาบอกไงเด้อจ้า
ต้องแล่นหาไงเพราะว่าเวลาหาบ่มีหลาย
เนาะ
ต้องไปงานหลาน
ไปงานติ
บ่หลายปานใดคือกันค่ะเวลาก็ได้
นี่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 ดอกงูน้องป่าอาจับกล้องแบบนั้นลูก
แม่ต้องไปจับที่ปรารถนา
อุ้ยใช่เอามือหน้าผา
เห็นเบิ่งนี่
ว่า
ถ่ายยัง
อุ้ยนั่นขอโทษด้วยค่ะ
ใช่ละ
แมงลิ้นหมานี่
เมื่อกี้เพิ่นบอกว่าอยู่ไส
น้องค่ะตามฟอร์มนี่แค่นี้ปิดกล้องก็ได้ลูกอ่ะนี่จับจังสิจับน้ำมือหน้าฟ้าแมนเบิดฟ้าทางในนะ
น้องปลาก็ได้ อู้มันเหมือนกินไม่ได้เลยแต่มันกินได้
มันเหมือนกินไม่ได้
นี่แม่นเบิดป้านี่เดี๋ยวเขายาง
นี่
มันดอกน้อยไปปะ
ไม่หรอก
เรียกกระดอกง่าย
ลองเก็บ
มันหักมา ให้เหยียบมัน นี่ดอกนี้ไงอุ้ยนี่เออแบบนี้น่ากินเนี่ย ขาแบบอวบเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่
โอ้ยปวดคอ
นางโลด เว้ย
ป่าออกกำลังกายไง
เบิ่ง มันขึ้นมากับอันนี้
อู้แม่ทำเห็ดตก
ไหน
เยอะมาก
เพื่อนกะอันเก็บเบิดแล้วเนาะปานนี้
กล้องไม่ค่อยชัดเลยนะ
มันทางยาวไปเลย
อยู่ข้างหลังมือ นั่นไง
นี่อีก ง่ายกินกับสไลด์เลย เร็วนั่นน่ะ เหยียบ เหยียบ
ปลา ปูปลาไปเลย
หมูปลาไปเลยเนาะ
คิดข้านย่างตามทางแหละ โอ้ยเมื่อย
เออแน่ใจบอกว่าไม่อยากนั่งตามทาง
แน่ใจปะบูไปเลย
โอเคโอ้นี่เดี๋ยวดอกเอาเดี๋ยวพี่ให้ทายก่อนเด้อเอาโฟกัสมาใส่นี่ นี่เบิ่งเอา หลายหลายเนาะ อุ้ยเบิ่ง สามดอกคนนี้นี่พ่อสองคน ขาหัก
เก๊ดึกเลย
เออยางก็กระโดดยางจนปวดขานี่ช่องพ่อเปิดยังนี่ สวัสดีพ่อโอ้ยย่างจนเมื่อย หล่าเลย เก็บเด็ด
ว้ายอยู่ใต้อุ่มมันนี่โอ้ยอีแม่ขอป้าดอาภา
อะไร
เนี่ย
เออนี่ละทีมดีแล้วนัก นะ ไหน
แม่งจะเรียกมองขึ้นให้ละ เอา
ปาสิโถ
ป่าไม่หัก ปักเจ็บเจ็บพี่น้องกางาสนนี่ กายนี่มันหมดเลยนะครับ ว้าวเนื้อนี่ไม่อยาก มันเจ็บ มันจะเป็นสะอ่อนเลยพี่ตาขอโทษ
แก่แล้ว
แก่โตไว้แล้วดิ
เก็บดอกนี้
โอ้โหเต็มเลยนะ ให้เก็บดอกนี้ก่อน มันชราภาพเราเด้ เห็นบ่ดอกหนึ่งน่ะ
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะเก็บมา
ดอกไม้เต็มเลย
เก็บมา
มาไป ก็เอาก่อน
มีมากไก่ก็เอาก่อนน้ำมือ
แอนมาไกลขอเอาก่อน ครั้งแรกนะ
สองดอก
ครั้งแรกของปีพี่น้องค่ะ
โอ๊ย ทำไมต้องเปิดเขาหมดเลยอะ น้องปลาเก็บเห็ดอยู่แม่ โอ้ย
อี ฝรั่งเขาจะปั่นจักรยานเนาะ
เออ
ฮัลโหล เอาต่อไอ้แตะ
แต่ว่าได้เฮ็ดงามอยู่เนาะ
ได้เฮ็ดงามอยู่ ค่อยๆสะสมแต้มไปนี่
จ้ะ มันก็ไม่ต้องอย่าง
อะไรไม่ใช่เนี่ย
นั่งนี่เก็บเห็ดไม่ต้องอย่าง
แต่ดอกมันจุ่มหน่อย
มันชอบหมูหมักเห็นบ่
น้อย
โอ้ดอกนั่นน่ะ
พัดแซ่บ
เอาเก็บไปยายค่ะ
มันลำบากอยู่เก็บเห็ด
เขาเฮาอะ
กำลังไป
ทำไมล่ะ ลองที่ท่านอยาก
นี่ขาอยู่
ดอกหน่อยโอ้
มันจะเข้าเห็ดบ่นี่
แล้วก็พ่อเฮ็ดแซ่บ
กำลังงาม ออกดอกหอมบ้าง กะเพราแดง ยายอยาก
เห็ดกันหน่อย ค่ะแท้ มีบ่มีบ่
นี่อยู่ค่ะข้างๆ แต่ดอกมันใหญ่
เมื่อยแล้วเพื่อจะย่างหัวรถอีก
แม่นหมดแม่นหมด
ป้าบัดละขัวกุจีอโลด
กำลังออก
เก็บเห็ดปีนี้มา
เดี๋ยวบ่ได้เดี๋ยววีคเอนด์เสาร์อาทิตย์นี่ก็มีคนมาเก็บหมด เดี๋ยวบ่ได้กิน
หลายอยู่นะนี่เก็บเลยเปีย เนตาจ้า
เยอะจ้านี่ห้อยเขาตัดขาฝรั่งเก็บ
หมูเกือบเหยียบนี่
ฉันว่าบ่แม่นดอกเห็ดก็เหยียบรถอีหล่ะ
คันเห็นก็แซวก็บ่กล้าดิแม่
รถคนละคันมาพ้อกันพี่น้องค่ะนัดกันมาป่า
นัดกันมาป่า คนเดียวหัวหาย หลายคนก็โอเคอยู่
หมาไม่ไล่ใช่ไหม
หมาไม่ไล่
หมาไม่ไล่หมาไม่ไล่
มีบริการมา
บริการเยอะมีตัว
เขาเขียนบอกอยู่ มีหมู่อยู่
เป็นอย่างหัวเลยยายหัวเลย
มีหมู่
พี่น้องเพิ่นทางมัก
เป็นตาย้านนะมันก็เก็บเห็ด
พี่น้องเพิ่นทางมัก
ม่วน
มาเด้อมาหยาดเห็ด มาหยาดเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องค่ะ เก็บคือบักหอยนี่เด้อเห็ดปีนี้
ดอกใหญ่เข้าไปสิแตก
ได้ยินว่าพี่น้อง
มันว่ากินเนี่ยเขาไปสิแตกเขาไปหมดเลยนะเขาบ่ไว้ให้เลยนะ
เออ
โอ้ยเสียบเนี่ยเก็บก่อนเฮาเว้ยเนาะ
ว้าว
เห็นไหมสวยๆเลย เนี่ย งาม มาตัดขามันแล้ว
บ่ตัดตอนนี้ฮอดบ้านนั่งแล้ว
เออ
บดอะไรกะอยากนะ
ดูสวย
ตอนตัดขา
ไปนั่งเฮ็ดอยู่บ้านพุ่นน่ะ เห็ดเหลืองยังสิล่ะดอกบ่ใหญ่ดอก ดอกพอกินสวยมาก
ค่ะยังไงนะเห็นไหม
เก็บเลยเก็บเลยแล้วไปเก็บไว้ขนาด
เอามือนางว่างน้ำเนี่ย ไม่ต้องสิไปบ่ มาถามนางเลยว่านางว่างบ่
ไม่เป็นไรวิ่ง
แต่นางข้านอาจจะไปได้เพราะต้องไปส่งปลาแดกอยู่วิบอกค่ะนะ
ใส่ไปสิอยู่ข้างในหลายโพด ลูกนี่ สวยมาก งาม
อุ้ยออกมุมอยู่บ่
อ้อมอุ้มเก็บแล้วล่ะ อีหลาทายแล้ว เห็ดนี่ผู้ขามักเห็ดแต่บ่มักกินปานใด
ไม่ทายเลยเมื่อกี้
เออเขาจะโดดข้ามไปเมื่อกี้นะ ไม่ได้หลาย เนี่ย
ไปกันเถอะ
นี่นะ
ขาสั่นเหยียบเห็ดติมาไปดุมบออัน
ได้แบบหลาย ตอนที่ว่าคุณยายบอกให้ขึ้นไปเก็บท้องๆอ่ะนะบอก
ยายไปอันนั้นน่ะตามเล่า
นี่จะดอกยังไงขาแบบยังไง
เฝ้าแลน
ไหน
โอ้ยคุณยายบอกให้ขึ้นไปเก็บทั้งโคก
โคกอีโดย
ไม่เป็นไร นี่จะดอกยังไงก็บอกว่าขึ้นไปพูดก็เลยขึ้นไป
ป้าหนูไล่มาพี่หนูไล่ไม่ใช่ดอกนี้ไง
ถ่ายป้า จ้ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปตอนในพื้นหน่อยเอาเสร็จละ
ยาย เรากระโดดมาพี่เสยเลยไม่ใหญ่นี่
คักเลย คักเลย
ก็ของข่อยอยู่เนาะเขาเห็นดอกใหญ่เขาก็ไปเอาเลย
เออแม่นอยู่ดอกเอาโลดเอาโลดเอาที่สบายใจพอก็
เห็นอยู่บ่ เห็นก็ลือใส่สิจ้ะ
พวกมดนั่นแหละน้อยๆใหญ่
เอาวันหนา
บ่มันดอกน้อยคุณยายค่ะหนูก็จะดีอ่ะ ให้หน้ากระถางเขาอยู่
เลยเอาดอกง่ายๆใช่ไหม
ได้โปรดโอ้ย
เอาแต่ดอกง่ายๆก็พอเด้อ
จับกล้องบุเป็น
เพราะว่าคนที่สิตัดขานี่บ่แม่นพาเด้อ
สำหรับพี่น้องค่ะเบิ่งได้ค่ะเห็ดได้เนาะค่ะเนาะเห็ดได้รวมกัน3คนค่ะเหี่ยมาฮอดบ้านจังได้มาปิดคลิปเก็บเห็ดนำทางพี่น้องค่ะเก็บเห็ดนำทางขึ้นรถละแลนเลย นี่แหละค่ะเห็ดเฮาได้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เห็ดมันปู เห็ดมันปู เทียแรก ของปีเนาะค่ะรอบแรกของปีเนาะค่ะเนาะ สั่นละค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาตัดขาเห็ดค่ะเจอกันคลิปตัดขาเห็ดเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ